โอเคครับครับมาครับวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Ranger นะครับก็ วันนี้ก็จะมาหาเรื่องเสีย ruby ฟรีอีกแล้วนะครับเนาะก็ เกมใจดีครับ เออวันนี้เป็นวันครบรอบสองปีของเกม Ranger นะครับ เกมเขาก็เลยแจก ruby นะครับห้าสิบ ruby ครับอืมซึ่งก็โอเคมากนะ ดูแป๊บว่ายังอัดอยู่หรือเปล่าโอเคอัดอยู่ก็ วันนี้ก็เป็นวันอันนี้อีกนะครับเป็นกบแดงนะครับ เป็นซุปเปอร์ลีโอนาจากกัชชานะครับนะห้าเท่าครับอืมรับเลยหกดาวขึ้นไปจากกัชชา ห้าบวกหนึ่งนะครับโอเค วันนี้ผมจะมาสุ่มร้อยห้าสิบ ruby นะครับ ซึ่งเราได้ของฟรีได้ไง ruby ห้าสิบฟรีอ่าฮะ เราก็เท่ากับเราเสีย ruby ของตัวเองที่เราเก็บมาหนึ่งร้อย ruby เท่านั้นครับโอเค ปิดประกาศนี้ไปก่อนครับ เราก็จะไม่ไล่มาดูที่ประกาศแต่ละอันแต่ละอันกันนะครับนะ นี่ครับอีเวนต์ครบรอบ สองปี Ranger นะครับ ก็ให้เราเก็บอันเนี้ยเอออะไรนะ มัน ถึงวันที่ยี่สิบเก้านี่นะครับนะ เคลียร์ stage บอสนะครับตั้งแต่ด่านน้อยๆจนถึงด่านบนสุดอ่ะเออนั่นแหละ เราก็จะได้เงินสองล้านนะครับซึ่งผมก็เคลียร์ไม่ได้หรอกยังไม่ถึงด่านพวกนั้นเลย ผมก็ได้แค่ล้านหนึ่งล้านนะครับอืมนั่นแหละ ไป และอันนี้ก็คือ เออเป็นที่ให้เราไปดูไม่ไม่เชิงไม่ใช่ดูครับเป็นที่ รีวิวเกมครับซึ่งผมยังไม่ได้ไปรีวิวเลยนะครับ ซึ่งที่ผมรีวิวไปตอนนั้นคือเออย้อนไปประมาณ หกเดือนหรือเจ็ดเดือนได้นะครับที่ผมไปรีวิวตอนนั้นนะครับนะ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวก็ได้ครับสิบเพชรเนี่ยเดี๋ยวไว้ทีหลังนะ อืมแล้วก็ไปดูที่ประกาศเลยนะครับ ซึ่งที่คุณจะได้ห้าสิบ ruby นี่คุณมาจาก เอออันนี้นะครับ อะไรนะ เป็นไปดูนะครับซีรีส์ เปิดตัวซีรีส์ของเราเรนเจอร์ครับนี่ สวัสดีนี่คือสัญลักษณ์เรนเจอร์เปิดตัวการ์ตูนซีรีส์ของเราเรนเจอร์ มาติดตามเรื่องราว เรนเจอร์ในรูปแบบการ์ตูน สาม ดี กันด้วยกันสิ ตอนที่สองเรนเจอร์จงแข็งแกร่งขึ้นนะครับ โอ้โหแต่ละตอนกว่าจะมานานนานนะครับนะ ชมวิดีโอครับนี่ก็เป็นนี่ ก็คุณก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับมันก็จะพาไปที่ YouTube นะครับ อืมนั่นแหละ หวังว่าทุกคนจะสสนุกสนานไปพร้อมกับเรนเจอร์ของคุณ ถ้าคุณดูเสร็จมันแล้วคุณก็กลับมาในเกมใช่ไหมคุณก็จะได้ ได้ห้าสิบเพชรในอันนี้ครับ ในกล่องของขวัญนะอืมนั่นแหละ ก็โอเค ไม่ต้องไม่พูดพร่ำอะไรเยอะนะครับเนาะ เออ ใช่ผมก็เนี่ยครับ เวลอันนี้แล้วนะ super master แล้วนะ ดีใจครับ <laughs> ขึ้นเวลแล้ว ก็เลยมีเพชรเยอะอย่างที่เห็นครับ สี่ร้อยกว่าเพชรอะคิดดูดิ เดือนหน้าผมได้สุ่มร้อยห้าสิบประมาณสองครั้งได้อะ ถ้าผมไม่ ถ้าผมไม่สุ่มตอนนี้ผมก็จะ เดือนหน้าผมก็จะได้สุ่มสามครั้งนะครับ อืม โอเค แต่คลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มกัชชาให้ดูนะ ซึ่งเป็นสุ่มกัชชาครั้งสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแล้วใช่ไหม หลงเดือนหลงปีหลงวันนะครับ อืม รอแป๊บครับนะ อย่างที่รู้ๆนะครับว่าเน็ตผมนี่มันโคตรจะกาก อืม นั่นแหละ ไม่รู้ว่ามันจะกากไปถึงไหนนะ อืม คือแบบมันช้ามากอะ เออ เอาจริงๆ ช้าสุดๆ เต่านี่ยังแซงได้อะ เออ โปรดรอสักครู่นะครับนะ อ่า โอเค งั้นก็ไว้รอตอนที่มันกลับมาแล้วกันนะครับนะ โอเคครับ นี่ก็กลับมาแล้วนะครับเนาะ ก็ เราก็จับไปสุ่มกันเลยนะครับ โอเค ถ้าผมดวงดี ผมก็จะได้ตัวดีๆนะครับ คือผมจะไม่ใช้สูตรอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ ถ้าเราดวงดีเราก็จะได้ตัวดีครับ ถ้าเราดวงไม่ดีเราก็จะได้ตัวไม่ดีนะครับเนาะ โอเค นี่ครับ ก็เป็นอีเวนต์นะครับ เป็นกบแดงนะครับเนาะ อย่างน้อยถ้าเราสุ่มกัชชานะครับ ร้อยห้าสิบ เราก็จะได้หกดาวหนึ่งตัวนะครับเนาะ อย่างน้อยคือจะได้ไม่ใช่หกดาวครับ อย่างน้อยก็จะได้กบแดงซุปเปอร์ลีโอนาร์ดหนึ่งตัวขึ้นไปนะครับนะ โอเค คือผมอยากได้แล้ว เจ้าตัวกบแดงอะ อย่างน้อยๆก็ได้หกดาว ก็โออยู่นะครับ คุณต้องการสุ่มกัชชาไหม ต้องการครับ กดตกลงไปแล้วครับ โอ้ย ใครมาแชทกันนักหนาเนี่ย ไลน์น่ะ กลุ่มไลน์ก็มีเยอะนะครับนะ ข้อความเด้งทั้งวันอ่ะ โอ้ย หัวใจจะวาย กดไปแล้วครับ ห้าร้อย เอ้ย ห้าร้อย กดไปแล้ว ร้อยห้าสิบ รูบี้ เฮ้ย มาแล้ว ดึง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  อย่าหน้าจอขาวสิจ้า บอสสวมหน้ากาก อืม ตอนนี้ยังไม่มี skill ใช่ปะ ต้อง ต้อง เออ ผมไม่รู้นะครับนะ ต้องเจ็ดดาวหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน ต่อไปก็ตัวที่สองนะครับนะ อืม อยากได้กบแดงนะ โอ้โห ได้แล้วหกดาวครับ หกดาวก็หกดาวมาเถอะอย่างน้อยก็ยังมี ตัวอีกหลายตัวที่ยังไม่ได้อัพจากหกดาวขึ้นไปอ่ะเออ เออไม่ต้อง ไม่ต้องให้เยอะกว่านี้ก็ได้ตั้งแต่หกดาวขึ้นไปก็ดีใจแล้วล่ะแต่ถ้ามาเจ็ดดาวหรือแปดดาวเลยนี่ก็เจ็บนะเออ โอเคต่อไปก็ตัวที่สามนะครับนะ เจมนักล่าครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวโบราณโบราณแล้วนะครับนะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับโอนะ ถ้าเรามีกบแดงแล้วก็ไปอัพก็เป็นแปดดาวก็ skill มันถือว่าโออยู่นะครับนะมันแบบ มันโจมตีไวอ่ะเออตุ่ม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 นะครับ สำหรับใครที่ไม่โอแต่ผมโอนะตัวเนี้ยนะ ต่อไปก็ตัวที่สี่แล้วนะครับนะโอเค หัวหน้าโจรสลัดวอเตอร์ตัวนี้ก็ ใช้ได้ดีอยู่ครับในการ พี วี พี ในการอัดป้อม พี วี พี นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังหาเก็บอยู่ครับเนี่ยก็กำลังเก็บเจ้าตัวนี้อยู่นะอืม ไปอัพให้มันเป็น super master เลยนะครับแล้วก็ใส่เกียร์โหดๆเข้าไปนะครับใช้เป็นตัวอัดป้อมใน พี วี พี ได้โหดมากเอาจริงๆต่อไปตัวที่เท่าไหร่ตัวที่ห้ายัง จำไม่ได้ลืมละโอเค เอ็ดเวิร์ดสุดเซ็กซี่ครับเออโอเคครับตัวนี้ผมยังไม่ได้เป็นตัวแปดดาวนะครับนะ เออเอออะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะแบ็คคิงใช่ป่ะ เอ้ยแบ็คคิงนั่นมันตัวนั้นหรือเปล่าตัวซึ่งเหงา <laughs> สับสนครับสับสน แต่เจ้าตัวนี้ผมก็ยังขาดอยู่นะยังไม่เป็นแปดดาวครับ ถือว่า ผมเจ็บครับ ถ้ามาเป็นแปดดาวเลยนี่ก็โอนะเออ โอเค ต่อไปก็ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ใช่ปะ น่าจะตัวสุดท้ายแล้วล่ะไปกันเลย เฮ้ย กดไม่ติด กดหน้าจอไม่ติด มาอย่าบอกว่าเกมค้างอ่ะไม่นะไม่นะ ไม่นะไม่นะ ไม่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  เนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียงกดในคลิปไหม อ้าว no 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 โอเค งั้นตัวสุดท้ายเราก็ต้องไปลุ้นกันแล้วนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรครับในตัวเออในคลังของลาเรนเจอร์ในคลังของที่เก็บตัวละครนะครับนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเข้าเกมมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะว่าเออตัวสุดท้ายครับเราจะได้เป็นตัวอะไรนะ โอเค โอเคครับก็กลับมาแล้วนะครับนะก็ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับนะ อุตส่าห์ลุ้นกัชช่าลุ้นแทบหัวใจจะวายยังไม่พอนะครับนะยังต้องมาลุ้นในอันนี้อีกนะครับในที่เก็บตัวละครอีกนะครับนะตัวสุดท้ายนะ อือหือจะเจ้าเล่ห์ไปไหน ไป กดที่ล่าสุด เฮ้ยไม่มี เฮ้ย <laughs> โอ้ สุดๆ กบแดงเจ็ดดาว เจ้าตัวเจ็ดดาวนี่ไม่เกี่ยวนะครับ คือผมไปซื้อมาในเออ ในที่กิวนะครับนะ ที่คิวเลตนั่นแหละ <laughs> ร้านค้ากิวครับเออ โอ้ยโชคดีโชคดี ได้กบแดงเจ็ดดาวพระเจ้า โอ้ยหัวใจจะวาย อ๋อ นี่ไงมี skill เลยนะครับนะ เจ้าตัว water นะครับห้าดาวมี skill เลย โอเค เจ้าตัวนี้เขาบอกว่ามันดีมากในการใช้อัดป้อมใน พี วี พี นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปหาเก็บให้มันเป็น เอออะไรนะ super master นะครับ โอ้ยเจ็บแมว โอ้ยเจ้าตัวบอสนี่มี skill เหมือนกันครับ การกระตุ้น โอเค ปิดไว้ ไม่ให้ขายครับ โอ้โหสุโกย สุดยอด โอ้โห เจ็ดดาวฮะเจ็ดดาว ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเออ ดีใจนะ ดีใจ เดี๋ยวก่อนนะ กดที่ฟิกเตอร์ครับ แล้วก็ตามหาเจ็ดดาวนะครับ โอเค เฮ้ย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 ขายขายอะไรขาย โน เจ้าตัวโคบี้ก็ธรรมดาอยู่เลยนะครับ อืม เจม อืม นี่ไงบาว ได้บวกสองแล้วทำนะ หนึ่งในสอง เฮ้ย พูดอะไรงงง สองในสี่เดี๋ยวเออ ช่วงนี้เบอร์เบอร์นะครับนะ กดที่ล่าสุด เราก็เอากบแดงเจ็ดดาวยัดให้มันเลยนะครับนะ โอ้อร่อยไหมจ๊ะ พันสี่เลยเนี่ย โอเค อีกตัวหนึ่งผมก็จะได้เป็นแปดดาวแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้ช่วยช่วยในการทำลาย เอ่อ แนวหลังนะครับ แล้วก็สตันอย่างดีนะครับ ซึ่งผม ภูมิใจกับมันมาก เออ เอาจริงๆ ภูมิใจกับมันมาก อืม แล้วก็หกดาว กดที่ฟิกเตอร์ แล้วกดที่หกดาวนะครับ มีเจ้าฟิกเตอร์นี่ดีมากนะ บาดำ อืม ก่อนดิ เออ นี่ไง เจ้าตัวเนี้ย ตัว limited นะครับ เซลรี่จัมโบ้ ชื่ออะไรนะ จัมโบ้แมชชีน เชล เซลรี่จัมโบ้แม็กแมชชีนนะครับ กดที่ เอ้ย กดที่ฟิกเตอร์ทำไม เออ หกดาว กดที่ล่าสุดดีกว่าครับ ง่ายดี ล่าสุดนะครับ นี่ไงกบแดงหกดาว เอาใส่ไปเลยครับ โอ้ อีกหนึ่งตัวผมก็จะได้เป็นเจ็ดดาวครับ แล้วผมก็จะอัพให้มันแปดดาวนะครับ skill คือ stun นะครับ โคตรโคตรเทพอ่ะ เออ เป็นสายฟ้า แนวยาวตุ้ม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 แล้วตัวที่โดนสายฟ้าก็จะติดสถานะ stun นะครับ สถานะมึนงงนั่นแหละ ดีมากครับ สุดๆอ่ะ นี่โจมตีด้วยสายฟ้า ตัว limited อ่ะ โคตรเทพ ต่อไปก็กดที่ฟิกเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับนะ เจ็ดดาว ซึ่งเออเจ้าตัวมือนี่มันชื่ออะไรผมจำไม่ได้ เจ้าตัวเนี้ย เจ้าตัวเนี้ย เออ นี่เอ็ดเวิร์ด โอเคครับ ก็จะเป็นสองในสี่นะครับ โอ้โห สุกล้วยเลยน้องพี่ ไม่แน่ผมอาจจะทำเจ้าตัวนี้เป็นแปดดาวก็ได้นะครับ ตัวเก่าๆแปดดาว คือตัวไหนที่ใกล้จะเป็นแปดดาวผมก็จะพยายามอัพอ่ะ เออ ถึงมันจะโหดไม่โหดยังไงขอให้มีแปดดาวประดับประดับทีมไว้นะครับนะ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะ <coughs> มันจะเป็นหน้าเป็นตาให้ทีมเราไง เออ ก็จะไปบอกได้ โอ้โห ทีมเรามีตัวโหดนะอะไรเงี้ย โอ้ เห็นจะเบลอีกตัวหนึ่ง โอเค นี่ ต้องดูดีๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเผลอกดอัพตัว ตัวอะไรนะ ตัวใหม่ของเรานะครับ แย่เลยนะ เออ อย่างนั้นนั่งร้องไห้เลย เดี๋ยวขออันนี้ก่อนนะครับ เจมนักล่า ขอล็อกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเผลอขายครับ แย่เลย เออ ใช่ แล้วตัวเนี้ยของผมหายอ่ะ ผมจะมีอะไรนะ เจ้าตัวเจสสิก้านะครับ ที่มันเป็นหกดาวหรือเจ็ดดาวอะไรจำไม่ได้ มัน เออ เจสสิก้าหาย เจสสิก้าตัว limited อะครับ มันหายนะ หายไปเลยอะ เจสสิก้า เออ คือผมเครียดมากเลยนะ ตอนที่หาไม่เจอ มันหายไปอะ เออ สงสัยคงจะมีคนมาแกล้งผมอะ คงจะเป็นเพื่อนในห้องนั่นแหละ ไม่งั้นผมก็คงจะเผลอ เผลอขายเองอะ เออ นั่นแหละ ใกล้จะมีแปดดาวตัวที่หกแล้วนะครับนะ ตัวมังกรบาวครับ อืม เจ้าตัวเนี้ยโคตรอยากได้แปดดาว อีกตัวหนึ่งก็จะได้แล้วกบแดง สุดยอด ตัวเจมนี่ไม่แน่อาจจะอัพต่อไปก็ได้นะครับ skill โหดร้ายทารุณมาก โจมตีโคตรจะรัวเวลาใช้ skill อ่ะ เออ ก็ตอนนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับนะ ก็ อัพเสร็จแล้ว สุ่มให้ดูหมดแล้ว แล้วก็พูดอะไรจบแล้วล่ะ อืม นั่นแหละ ก็คงจะ ต้องขอลากันไปเท่านี้นะครับเนาะ ก็บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ